น้องมุ้ยสวัสดีจ้า พี่มาเดินเล่นค่ะ มาเดินเล่นคนเดียว วันนี้ทะเลสวย สวัสดีค่ะ คนสวย เบลเยียมเนาะ หาเพื่อนเดินค่ะ นึกว่าเป็นคลิป อ๋อ เป็นสด เป็นสด หาเพื่อนเดิน หาเพื่อนเดินค่ะ เดินคนเดียว เดินคนเดียว หาเพื่อนเดิน love แล้ว ขอบคุณค่ะ มาเดินด้วยกัน เดินไม่นาน หาเพื่อนเดิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องวุ้ยเด้อ หาเพื่อนเดิน น้ำลดไง ก็เลยมาเดินที่ตรงก้อนหิน ต้องรีบเดินให้พ้นช่องนี้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้น ช่องนี้จะมีปลาโลมา ไม่ใช่ปลาโลมาสิ ปลาวาฬ ปลาวาฬ dolphin เอากาแฟไหมคะ ถ้าได้ก็จะดีมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ถ้าได้จะดีมากเลย I need coffee จริงๆ บ่าย 5 โมงเย็นค่ะ จะกำลังจะ6 โมงเย็น น้องเพิ่งตื่นใช่ไหมคะ เวลาเราต่างกันเนาะ เอ ตรงนี้จะไปยังไงดี ฉันจะไปยังไงดีนะ อุ่นกาแฟแรงเลย <laughs> ใช่ไหมคะอุ้ยกาแฟแรงเลยใช่ใช่ค่ะต้องการมากเลย ช่วงบ่ายด้วย บ่ายที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ต้องรีบไปพ้นช่องนี้ วิวสวยมากใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะทะเลทะเลน้องมุ้ยโอ้คลื่นแรงมาก ช่องนี้ นี่ยืนรอ dolphin นะคะปลาโลมาแต่ว่าเขาคงไม่ขึ้นมาแล้วแหละ <laughs> นางเอกของวิว วันนี้วันนี้นางเอกไม่มีวันนี้มีวิวอย่างเดียวค่ะ นางเอก <laughs> เดี๋ยวรอนางเอกฝั่งเบลเยียม แวะไปกินส้มตำถาดใหญ่ๆ แต่แซ่บ ทำอะไรน่าอร่อยมากเลย นี่จะปีนไปซอกนี้ จะปีนไปซอกนี้ดู แต่ต้องรีบเดินให้พ้นตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมามันจะขึ้นมาสูงมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะคุณมา เอาคนสวยเนาะเฮ็ดกับข้าวก็ตาแซ่บเนาะ นี่อุ้ยปูเยอะมากเลย ต้องปีนไปซอกนี้ เดี๋ยวดูวิวฝั่งนี้ก่อน แดดร่มลมตกพอดีนะคะ มันเป็นช่วงเย็นน่ะกำลังจะ6 โมงเย็นมันจะเข้าแบบ summer แล้วค่ะ หน้าร้อนแล้ว เก็บปูเก็บปูมันอยู่ตามซอกหินนี่นี่นี่ ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะเยอะเลย เดี๋ยวจะปีนขึ้นตรงนี้ก่อน แวะมาทักทายเฉยๆอยู่ไม่นานหรอก10 กว่านาทีก็ไปแล้วเดี๋ยวจะมืดก่อน <laughs> ปีนขึ้นมาแล้วโห นี่เราจะไปขึ้นตรงนู้น ตกปลาได้ไหมได้ค่ะได้ ได้เลย เขาก็ตกกันนะ นั่นน่ะเขาก็ตกกัน ตรงนู้นน่ะ น้ำลดมากเลยก้อนหินโผล่เต็มเลย นี่ก้อนใหญ่มาก ช่องนี้ปลาวาฬปลาโลมาจะค่อนข้างจะเยอะหน่อยแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นอ่ะ เงา <laughs> เห็นเงาเหรอคะ เงาเงา อันนี้สดเลยอันนี้สดไม่ใช่คลิปนะนี่ รอดูเต่าอ่ะมันจะมีเต่ามาด้วยนะ แต่มันคงไม่ขึ้นอ่ะ เงาสะท้อนใช่ไหม แดดมันส่องไม่ได้เอาหมวกมาด้วยแหละ เราอยู่ในจุดที่ชันมากเลย เดี๋ยวเราจะมาอยู่จุดที่สูง จะได้เห็น อะไรที่ชัดขึ้น แต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เหมือนปีนเขาเลยดูชันมาก ชันมากเลย เหมือนเราอยู่บนเหว อย่างนี้เลย ระวังตัว <laughs> ขอบคุณค่ะน้องมุ้ยชินแล้ว รู้เส้นทางพี่มาเดินบ่อยมากเลย ชอบมาเดินบ่อยมากๆ น้ำใสมากเลยวันนี้ ตอนแรกว่าจะดำน้ำนะ ว่าจะดำช่องนั้น แต่ไม่ดีกว่า ไม่มีพลังดำวันนี้ ต้องใช้พลังเยอะ จะดำน้ำดูเต่าดูแบบปะการังอะไรอย่างนี้นะ สวยดีนะ อยากไปตกปลาใช่ไหม เขาตกกันตรงนู้น ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ปูก็เยอะเหมือนกันนะ หอยนางรมก็เยอะเหมือนกัน มันจะอยู่ในก้อนหินน่ะ แบบนั้นเลย นี่เดินมาจากตรงนู้น เดี๋ยวก็จะเดินกลับไปข้างบน ชอบตกปลาค่ะ ชอบเหมือนกันค่ะน้องมุ้ย แต่ว่าเวลาตกขึ้นมาแล้วก็สงสารปลา ไม่รู้แปลว่ายังไง <laughs> ชอบแต่สงสารปลา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมุ้ยเด้อ มาเดินเป็นเพื่อนกันพี่ก็จะไปแล้วแหละ เดี๋ยวจะมืดซะก่อนต้องรีบเดินกลับ แต่จะเดินกลับข้างบนนู้น ข้างบนจะเป็นทางเดินกลับ ด้านล่างก็จะเดินเฉพาะช่วงที่น้ำทะเลลด แต่ถ้าน้ำทะเลขึ้นมันก็จะเต็มหมดนี่เลย ต้องรีบไป ต้นอะไรคะ มันเป็นต้นไม้ทะเลอ่ะ คล้ายๆ มันเหมือนกับต้นสับปะรดนะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันกินไม่ได้ด้วยนะ เยอะเลย เหมือนมันเกิดขึ้นเฉพาะที่ชายหาด เต็มเลย นี่ก็เราจะเดินข้างบนนู้น เดี๋ยวเราก็จะเดินข้างบนนู้น ใช่ใช่ ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนสับปะรดเลย แต่มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ หล่นเต็มเลย มันก็จะเป็นลูกสีเหลืองนะ นี่ชอบยืนบนนี้มากเลย มันเห็นแบบวิวดี หนามใช่ไหมคะ หนามไหมเหรอ ก็ไม่มีหนามนะคะ ไม่มีหนาม แต่ว่ามันเป็นแบบ พอมันหล่นแล้วมันก็จะแตกแตกกระจายออกจากกัน ประมาณนี้ นี่ซูมใกล้ๆ ซูมไม่ได้ มันเป็นไลฟ์สดเนาะ <laughs> นี่ เดี๋ยวจะกระโดดลงตรงนี้เลย มันสูงเหมือนกันนะ ไปแล้วค่ะ น้องมุ้ยค่ะ ขอบคุณมากเด้อ Good morning Have a great day นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเจอกัน เจอกัน <laughs> เจอกันที่คลิปส้มตำเด้อ เดี๋ยวตามไปทานด้วย ขอบคุณนะคะ Have a great day ค่ะ ไปแล้วค่ะ รีบเดินกลับแล้ว